สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว น้าโย่งท้าบวก เผยกติกาสุดโหด หลังท้าชกทิดสมปอง นักแสดงตลกรุ่นใหญ่โย่งเชิญยิ้ม เกิดอาการคันไม้คันมือ ร่างกายพร้อมปะทะมาก ล่าสุดท้าชกทิดสมปองพร้อมเผยกติกาสุดโหด โดยน้าโย่งได้เปิดใจกับข่าวสดบันเทิงออนไลน์ ถึงเหตุผลที่ท้าชกกับทิดสมปองครั้งนี้ว่า ท้าทิดศึกใหม่ชกหน่อย ร่างกายมันต้องการปะทะ ไม่อยากให้เครียดกันครับ หลังจากโพสต์ไปแล้วก็มีคนส่งนวมมาให้ บอกท่านทิดสมปองด้วยว่า นวมไม่ต้อง กางเกงไม่ต้อง ผมมีแล้ว เตรียมให้พร้อมแล้ว กางเกงมวยและนวมที่จะชกกันเนี่ย เตรียมพร้อมไว้แล้ว ซึ่งน้าโย่งก็เผยถึงกติกาในการชกครั้งนี้ด้วยว่า ต่อยแค่สามยกนะ เพราะว่ากำลังไม่ค่อยดี เอาแค่สามยกก็พอ เฉลี่ยเป็นยกละหมื่น ถ้าหากว่าน็อกผมได้ภายในยกเดียวก็ถือว่าจ่ายแค่หมื่นเดียว ถ้าเผลอมาต่อยโดนผม ผมเอาหมัดละห้าพันจ่ายผมเลย ถามต่อว่ามั่นใจชนะแน่ใช่ไหม ตอบเลยว่าไม่กลัวครับ ไม่กลัวเลย ยังมีกำลังอยู่ เมื่อเช้ายังลุกไปห้องไหว้พระอยู่เลย เราก็เดินบ้าง แต่ไม่ได้ออกกำลังกายจนเหงื่อท่วม ปกติก็ทำงานได้เคลื่อนไหวไปบ้าง บางคนก็เชียร์ทิดสมปอง บางคนก็เชียร์น้าโย่ง บางคนก็ยังงงๆอยู่ มวยอะไรเนี่ย คือตั้งแต่ท่านสึกมาก็ยังไม่ได้คุยกันเลย โพสต์ไปหาเนี่ยไม่รู้จะเห็นโพสต์หรือยัง ก็ยังไม่ได้คุยกัน เห็นเขามีคนคุยอยู่แล้ว ทิดสมปองจะมีเวลามาชกกับผมเร่อ ตอนนี้คิวทองเหลือเกิน คิวทองมาก จะให้ผมตามไปชกที่ไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าออกค่ารถให้ผมด้วยนะ เงามือก็เลยอยากจะชกกับทิดสมปองหน่อย ไม่กลัวรอนวมอยู่แล้ว ยังไงทิดสมปองก็ดูในหน้า เฟซบุ๊ก น้าโย่งแล้วกันนะ ว่ากติกาที่น้าโย่งท้าชกเป็นยังไง ถ้าตกลงปรงใจก็ยินดีครับ ตอนนี้มีกางเกงมาให้แล้ว มีนวมมาให้แล้ว มีสปอนเซอร์แล้ว ถ้าหากว่าจะสู้ก็ติดต่อมาได้ แต่น้าโย่งพร้อมสู้อยู่แล้วครับ ดูกติกาให้ดีนะครับ จะรับได้ไหมกับกติกาน้าโย่ง มันโหดไปหรือเปล่า จะโหดเกินไปสำหรับทิดสมปองไหม ลองพิจารณาดูครับ ก็ต้องฟิตร่างกายกันหน่อยละครับ ขอย้ำกติกาทิ้งท้ายนะครับ สำหรับค่าตัวผม ทิดสมปองต้องจ่ายผม สามหมื่น บาท ไม่ต้องโอน จ่ายเงินสด ต้องชกกันภายใต้กติกาข้อที่หนึ่งก่อนชก ต้องจ่ายเงินสด สามหมื่น บาท ข้อที่สอง เราจะต้องต่อยกัน สาม ยก เฉลี่ยเป็นยกละ หนึ่งหมื่น บาท แต่ถ้าหากว่าทิดสมปองน็อกผมได้ภายในยกเดียวก็จ่ายแค่ หนึ่งหมื่น บาท ข้อที่สามผมนึกไม่ออก ข้อสี่ห้ามชกโดนตัวซึ่งกันและกัน ถ้าทิดสมปองเผลอมาชกโดนเนื้อตัวผม ผมเอาคิดหมัดละ ห้าพัน บาท หลังจากจบเกมเราก็กอดกันได้ แต่ว่าต้องใส่แมส เพราะว่าโควิดพันใหม่กำลังมา ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ พร้อมเสมอ ทิดสมปองสนใจหรือเปล่า ตั้งแต่วันนี้ผมจะฟิตรอคุณนะ ทิดปอง ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ข่าวสด อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ